ถูกไม่เป็นไรได้ไม่ได้แต้มนะครับถ้าต่อยหน้าชนะเลย
พร้อมนะ
พร้อม
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยไม่มีสมรักเลยเหรอ
สมรักสมรักสมรัก
พร้อมนะ
พร้อม
โอเคนายพร้อมนะ3 นาทีนะผมสั่งชกคือต่อยได้เลย ชกครับ
ชกได้
ต่อยอย่างเดียวครับต่อยอย่างเดียวครับ หลบหมัดอย่างเดียว
ตอนนี้นะครับแล้วก็ฮุกขวาไปทีนึงยังไม่โดนนะครับ สมรักยังปกป้องอยู่ฮุกขวาของไซมอนเข้าไปทีนึง ยังถากไป ตอนนี้โอ้สมรักโชว์นะครับสมรักโชว์ สายไซมอนพยายาม จะต่อยขวานะครับยังหลอกล่ออยู่นะครับ
ประลองฝีมือครับประลองฝีมือกัน
เอาละครับโอ้แม่ตอนมวยฉลาดซะด้วยนะครับไม่ ตอนแบบทางรถไฟอ้าวสมรักก่อนนะครับแม่มีการมีก่อน กันได้ก่อนได้เอาขวาทีโดนยัง ซ้ายทียังไม่โดนขวายังไม่โดน โอ้ยมาแล้วซ้ายมาจาก พระโขนงลากขวามากลางทางมาจากพระโขนง ยังไม่โดนนะครับขวายังไม่โดน เอาไหน ขวาทีนึงขวาทีนึงซ้ายทีนึงขวาไม่โดนซ้ายไม่โดนขวาไม่โดน ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน
ทอง1,000 1,000
ยังไม่โดนนะครับ
หนึ่งผ่านหนึ่งผ่าน
ระวังเชือกเขาขาดนะนาย
เวลาเท่าไหร่เวลาเนี่ย
3 นาที
3 นาที
ขวาทีนึงไม่โดนขวาทีนึงไม่โดนซ้ายโดนไหมซ้ายยังไม่โดนยังไม่โดนนะครับตรงนี้ดันไว้ก่อนไม่โดนก็ดันไว้ก่อน ขวาทีนึงไม่โดนซ้ายไม่โดน ซ้ายไม่โดนซ้ายไม่โดนโอ้โหยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดน แยกมาก่อนแยกมาก่อน
กองเชียร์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 
อ๋อ
ได้ไหมนายหมด
หน้าซีดแล้วเว้ย
นายกูหน้าซีดแล้วเว้ย
เวลาเหลือเท่าไหร่
เวลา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 ครูกล้องเวลา
เวลาบอกด้วย
จะ2 นาทีแล้วจะสอง
1,000 1,000 1,000
ยัง
นาทีสุดท้ายครับนายนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย ขวาทีนึงซ้ายโดนไหมยังไม่โดนขวาไม่โดนซ้ายยังไม่โดน มาซ้าย ยังไม่โดนนะครับตอนนี้ยังไม่โดน
2,000 2,000
ไอ้บ้านมึงหมดแรงแล้วนะเป็นไร ตอนนี้ขาเริ่มแกว่งแล้วนะครับนายเรา ขวาทีนึงต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา โอ้
อีกครึ่งนาที
อีกครึ่งนาทีครึ่งนาที30 วิ
30 วิ
เร่ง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 
30 วิสุดท้าย
เร่งเร็ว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  เร่งเร็ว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 เร่ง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 
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลา
อย่าดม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 
กรรมการชูมือด้วยกรรมการ
อย่าดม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 
ต่อยไม่โดนนะไม่โดนแพ้
ไม่โดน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 
ไม่โดนแพ้นะ
ผู้ชนะ สมรัก
ไม่โดนไม่โดนต่อยวันนี้
สมรักคำสิงห์ก็ล้างแค้นแทนสามารถพยัคฆ์อรุณได้สำเร็จนะครับ
ไม่โดนไม่โดนวันนี้ไม่โดน
เอาขาสั่นหรือเปล่า
ไซม่อนมวยไทยครับ ครับสีเสื้อ ผู้สนับสนุน ค่ายครับ ผู้สนับสนุนค่าย ไซม่อนมวยไทยครับ ครับ ประลองยุทธฝีมือกับ
3 นาทีแล้วต่อยไปโดนให้สมรัก1 ล้าน
อะไรนะ
ให้สมรัก1 ล้านถ้าเขาต่อยสมรัก3 นาทีไม่โดน
แต่
ไม่โดนเลย
มันไม่3 นาทีนี่2 นาที
3 นาทีไปดี วันนั้นต่อยสามารถโดนหมัดหนึ่ง
วันนี้ไม่โดนนะวันนี้ไม่โดน
เวลากอดไอ้กอดนานๆหน่อยนาย
ดมจะดมครับจะดมครับ ผู้สนับสนุน ไซม่อนมวยไทยครับผู้สนับสนุนค่ายครับ ประลองฝีมือต่อย <laughs> สมรักดูวันนั้นต่อยครูมาศวันนั้นประลองกับครูมาศ ต่อยครูมาศโดนไปหมัดหนึ่ง แต่วันนี้ต่อยกับบาสสมรักต่อยไม่โดนวันนี้แพ้ วันนี้แพ้บาสแพ้สมรักครับวันนี้แพ้ วันนั้นต่อยครูมาศโดนครูมาศไปหมัดหนึ่งวันนั้นโดนหมัดหนึ่งป่ะ
หมัดเดียว
ไม่พี่มาศโดนหมัดหนึ่ง วันนี้ไม่โดนครับวันนี้ไม่โดน จะเป็นลมอ่ะ ดู กองเชียร์ครับสนุกสนานครับที่ค่ายครับ
นายอย่าหายใจดังดิเขาได้ยินกันหมดเลย
จำไม่ว่าเขาจะเป่าคาตาตัวเอง จะร้องไห้ก็ร้องไปเถอะ
ที่รักคลิปนี้หนูห้ามลงนะ
สนุกครับสนุกครับ
แต่คลิปหนูพี่ลงได้เพราะนายต่อยโดน
วันนี้หนูจะเปิดคลิปที่กับนาย ลงมาด้วย
สนุกไหมอาจารย์ ไม่เหนื่อย ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณรอด
สนุกสนานครับสนุกสนานครับ
ที่รัก พี่ขออนุญาตนายแล้วแหละลงในคลิปหนูได้อยู่
ผมก็ลงไปเถอะครับ ไม่มีอะไรความลับกับผม
นายยืนดีกว่าอย่านั่งนั่งหายใจไม่ออก
นายต่อยผมไม่เลยแบบนี้นะ
ก็นายเล่นต่อยทั้งตัววิ่งพุ่งทั้งตัวเลย
ไม่บางทีหิวน้ำ
หิวน้ำเหรอครับ อาจารย์ก็หิว เสิร์ฟน้ำพวกผมเลยครับ น้ำใส
พุ่งหมัด